สวัสดี โยมคงจะรู้แล้วว่าสวัสดีคืออะไร แต่ว่า ก็ต้องเปิด เหมือนกันกับ ไฟเนี่ย มันถ้าเราไม่มีเราไม่กดสวิตช์แล้วมันก็ไม่สว่าง พอกดสวิตช์มันก็สว่าง เหมือนกับใจของเรา จะใจของเราเนี่ยมันจะสว่างแค่ไหนมันจะมี ความแรง แค่ไหน มันก็มีแค่นั้น เวลาเปิดสวิตช์มันก็ได้500 5,000แรงเทียนก็สุดแล้วแต่ เพราะฉะนั้น เวลาฟังธรรมเทศนา จึงต้องวัดเอาที่ใจของเรา ว่าใจของเรารับได้แค่ไหน เพราะว่า ธรรมะมีหลายขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งก็เหมือนกับเรา ไปโรงเรียน เราไปโรงเรียนตั้งแต่เด็กก็กอไก่ ไปมหาวิทยาลัย ก็กอไก่ ไปตั้งแต่ต่ำถึงสุดก็กอไก่แต่ว่า ความรู้มันกว้างขวางกว่ากอไก่ กอไก่ตัวเดียวแต่มันกว้างขวาง เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นที่จะต้อง สะสมความรู้ตัวกอไก่นี่แหละสำคัญ ถ้าหากว่ามันมี ตัวขึ้นต้น ขาดตัว กอไก่ไปตัวเดียวก็ พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้น เวลาที่ฟังธรรมเทศนา เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์จริงๆ ก็จะต้อง ดูที่ใจของเรา ผู้ที่แสดงก็เช่นเดียวกันก็ดูที่ใจของเรา ต่างคนต่างมีใจ มีใจแล้วก็ ออกเป็นตัวธรรมะออกไป เหมือนกันกับ เงินที่อยู่ในธนาคาร ของเรามีเท่าไรก็มีเท่านั้น จำกัดอยู่เท่าไรก็เท่านั้น ที่แต่ว่าเวลาที่เราจะไปเบิกมาใช้ก็ตามความต้องการ ท่านใดก็ดี เมื่อเวลาที่เราฟังพระธรรมเทศนา ท่านผู้ที่มีความรู้จะอธิบายธรรมะให้พวกเราทั้งหลายฟัง และธรรมะเหล่านั้น จะอยู่ในระดับที่จิตของเรารับได้ ก็ เป็นการถูกต้อง ถ้าหากว่า รับไม่ได้ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การรับ และการส่ง มันมีเป็นปกติ ความรู้หรือสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ในตัวของเรานี่มันยังอยู่อีกเยอะ ถ้าหากว่าเรารู้จักแก้ไข มันก็จะปรากฏ แวว เขาเรียกว่าแววที่จะปรากฏแก่ตัวของเราว่า อันนี้เป็นคณิกาสมาธิอันนี้เป็นอุปจารสมาธิอันนี้เป็นอัปปนาสมาธิ ที่ว่าอุปจารสมาธิคณิกาสมาธิเหล่านี้ เป็นภาษาบาลี พวกโยมก็คงจะไม่รู้แต่มันก็เป็นความจริงขึ้นมาเหมือนกันกับ การนับเศษเงิน มัน500 บาทมัน50 บาท มันก็รู้อยู่ในตัว ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน เอาเฉพาะ ที่เราสามารถทำได้ เมื่อเหลือความสามารถก็เอาไว้ทีหลัง มีโอกาสเมื่อไร เราก็ทำได้ เพราะว่าเรารู้ เห็น เรารู้ว่าเงินมีบาทหนึ่ง เงินมี100 บาทมี1,000 บาท10,000 บาทแสนบาทล้านบาทก็แล้วแต่ เมื่อเราจะเอาไปใช้ มันก็อยู่ในจำนวนจำกัด ว่า วันนี้เราจะใช้วันนี้เราจะเก็บ ใจของเรานั้นเป็นผู้ที่ บังคับบัญชา เมื่อใจของเราบังคับบัญชาอยู่แล้ว การเก็บมันก็เป็นเรื่องของง่ายสำคัญที่สุดคือการได้มา การได้มาจะได้มาแบบไหน เหมือนกันกับ มีพระเถระ รูปหนึ่ง ท่านไม่อยากจะไปคลุกคลีกับใคร ท่านชอบสงบท่านก็ไปอยู่ในภูเขา ไปอยู่ในภูเขานั่น ท่านก็ต้องสำรวม เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็ไม่ถึงแม้ว่าโยมจะไป มีตามีหูมีจมูกมีอะไรก็ เป็นรูปร่างคน แต่ว่า พระรูปนั้นท่านไม่คิดอย่างนั้น ท่านคิดถึงว่าที่มานั้นมีแต่รูปร่างโครงกระดูก เพราะฉะนั้น มี ครอบครัวหนึ่ง เขาตามหาภรรยา เขาไปถึงก็ไปถาม พระองค์นั้นว่า เห็นภรรยาพอมาทางนี้ไหม พระท่านก็บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นมันก็โกหก แต่ว่า ท่านก็เลยบอกว่าเห็นแต่โครงกระดูกมันเดินไป อันนี้ นั่นเพราะว่าท่านได้อุคหานิมิตแล้ว เรียกว่าได้ธรรมะแล้วท่านเห็นคนนี่เป็น เนื้อหนังไม่ดูดูแต่กระดูกอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติเนี่ย เราจะปฏิบัติโดยคณะหมู่มากโดยคณะน้อย ไม่มีปัญหาอะไรมีปัญหาอยู่ที่ว่า เราได้สิ่งนั้นไหม เช่นอย่างเรามีเงินอยู่5 บาทหรือ10 บาทหรือ100,000 บาท เราจะไปฝากเกินกว่า100,000 บาทมันก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มี เพราะฉะนั้น การสะสมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการสะสมซึ่งบุญนำมาซึ่งความสุข สุขโขสุขโขปุญญัสสะอุจโย คำที่ว่าบุญนะหมายถึงความดี การนั่งสมาธิแต่ละครั้งก็ถือว่าเป็นบุญ เดินจงกรมแต่ละครั้งก็ถือว่าเป็นบุญ พิจารณาถึงความทุกข์ความเกิดขึ้นมาและดับไป ก็ถือว่าเป็นบุญ เพราะฉะนั้นการสร้างบุญไม่ใช่ว่า เราจะมีเพียงสังฆทาน เท่านั้นถึงจะเป็นบุญ เราสามารถสร้างบุญนี้ได้เยอะ เพียงแต่ว่า เราจะทำหรือไม่ เช่นอย่าง คนเดินไปด้วยกัน10 คน พวก9 คนนั้นเขาไม่ได้ทำบุญเขาคิด มาลงมาเสงไปตามเรื่อง แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่เดินไปปนไป แต่ว่าเขานึกถึงความเกิดความดับ เรามาคิดถึงว่า อายุคนเรานี่มันไม่เท่าไรประเดี๋ยวมันก็ล่วงไป อย่างนี้เขาเรียกว่าอสุภกรรมฐาน เรียกว่า ทำให้เป็นบุญร่างกายของเรานี่ทำให้เป็นบุญขึ้นมา ถ้าหากว่าฉลาด ถ้าหากว่าโง่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าหากว่าฉลาดเราก็พอช่วยเหลือกันได้ เพราะอะไร เพราะตัวของเรานี่ก็เป็นทั้งบุญและทั้งบาป ถ้าหากว่าไปทำบาปเมื่อไหร่มันก็เสีย เป็นทุกข์ ทำบุญเมื่อไหร่มันก็เป็นสุขเป็นอย่างนั้น สุขและทุกข์ที่เราได้รับนั้นไม่ใช่ว่า ไม่มีเหตุผล มีเหตุผลอยู่ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป อย่างผู้ที่จะสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นั้นจำเป็นจะต้องบำเพ็ญบารมี บารมีก็มีทั้ง10 ทัศ ทานะบารมีการให้ทาน ศีลบารมีการรักษาศีล ภาวะ ขันติบารมีการอดทน ปัญญาบารมี จะใช้สติปัญญา ร่างกายของคนเรานี่ใช้ได้เยอะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า กายของคนเราเนี่ยเป็นของวิเศษ เป็นของพิเศษ สามารถที่จะปั้นให้เราเป็นบุญขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความฉลาด ก็เก็บเอาบุญ ถึงเอาไปด้วยกัน10 คนอย่างนี้ เราคนเดียวเป็นคนที่ได้บุญเพราะว่าเราฉลาด แต่ถ้าหากว่าคนเราเดินไป10 คน ต่างคนต่างคิดเช่นเดียวกัน100 คนต่างคนต่างคิดเช่นเดียวกัน มันก็กลายเป็นกองบุญ อย่างโยมมาลองคิดดูสิว่า ถึงวันอาทิตย์ จะต้องไปฟังเทศน์แล้ว เขาคิดไว้เลยว่าจะไปฟังเทศน์ มันเกิดเป็นบุญขึ้นมา เกิดมาตั้งแต่คิด ไม่ใช่ว่าเราจะไปเกิดเราตอนอื่น เราคิดขึ้นมาได้เมื่อไรมันก็เป็นบุญเมื่อนั้นเพราะฉะนั้น การนั่งสมาธิก็ดี การนั่งสมาธินี่เพื่ออะไร เพื่อสะสมพลังจิต สะสมพลังจิตนี่ไปสะสมพลังจิตกันตรงไหน ถึงเรียกว่าสะสมพลังจิต ก็ไปตรงที่กำจัดอารมณ์ ถ้ายังมีอารมณ์อยู่ ก็ไม่เป็นสมาธิไม่เป็นบุญ อาจจะไม่เป็นบาปก็อาจจะไม่เป็นบุญ แต่ถ้าหากว่าเรามีพุทโธแทรกเข้าไปหน่อยหนึ่ง มันก็กลายเป็นบุญไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ามนุษย์เป็นผู้วิเศษ มานะอุตระ คำสองคำนี้ เขามาผสมกัน ก็อ่านว่าเป็นมนุษย์ ก็ถูกต้องพวกเรามนุษย์ก็เพราะว่า มีสมองอันเลิศ สามารถสร้างบุญได้ เดินไปก็เป็นบุญคุยกันก็เป็นบุญ นั่งอยู่ก็เป็นบุญทำอยู่ก็เป็นบุญ ทีนี้พวกที่ไม่รู้เรื่องอะไร คุยกันก็เป็นบาป คุยจะไป ฆ่าคนนั้นไปด่าคนนี้ไปทำร้ายคนนั้นไปทำร้ายคนนี้ มันก็ยุ่งเขาเรียกว่าอิจฉา พยาบาท อิจฉาพยาบาทเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็เป็นตัวบาป เพราะฉะนั้นยังมีพระภิกษุองค์หนึ่ง เขาได้จีวรใหม่ เมื่อได้จีวรใหม่มาแล้วเขาก็ มาดูเขาปรารถนาในจีวรนั้น เลยไปเกิดเป็นไร ไปเกิดเป็นตัวเรนตัวไร เกาะอยู่ที่จีวร เวลาที่ พระตายเขาเรียกว่ามรณภาพ พระตาย แต่ บอกพระพุทธเจ้าเลยเห็นแล้วว่า ไอ้ตัวเรนมันยังไม่ตายมันก็ไปเกาะอยู่ที่จีวร พระเขาว่าเมื่อพระตายก็จีวรก็มาแบ่งกัน แต่พระพุทธเจ้าก็ห้ามไว้ว่าแบ่งไม่ได้ เจ้าของเขายังร้องอยู่ ก็แสดงว่า เกิดเป็นสัตว์ ใจดวงเดียวนั่นแหละ ถ้าหากว่าใจดวงเดียวนั้น ยังคิดถึงว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆ พุทธเป็นทางที่ดี มันก็จะทำให้ บุญของเราเนี่ยเพิ่มตัวขึ้น เรียกว่าสุโขปุญญาสอุตโย การสะสมสมสุบุญสมนำมาซึ่งความสุข อย่างนี้ ท่านทั้งหลาย ลองพิจารณาดูกันแล้วกัน คนที่กำลังอิจฉาเขา คนที่กำลัง มีจิตไม่บริสุทธิ์ นั้นแสดงถึงความเป็นบาป นั้นแสดงถึงว่าอารมณ์มันเยอะ เมื่อคิดว่าอารมณ์มันเยอะอยู่ที่บ้านอารมณ์มันเยอะ มาที่วัดดีกว่า อารมณ์ไม่เลอะไม่เลอะเทอะ ได้ฟังคำสอนบ้าง ได้เห็นพระพุทธเจ้าบ้างอย่างนี้เป็นต้น ก็ทำให้เกิด อนุตริยะ อนุตริยะแปลว่าสิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประเสริฐ เราสามารถทำขึ้นมาได้ ถ้าหากว่า เราไม่สามารถทำขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นบาปก็เรียกว่า อกุศล เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปได้ดูถูกว่าคนคนหนึ่งนะ จะมีอะไรดีบ้าง คนคนหนึ่งมันมีความดีเยอะ ตื่นขึ้นมาก็เกิดความดีก็เริ่มมาแล้ว เช่นว่าวันนี้เขาจะมี การทอดกฐินที่วัดนั้นวันนี้เขาจะมี ทำบังสกุลอะไรก็สุดแล้วแต่ทำบุญทำกุศลก็กลายเป็นตัวของเราเนี่ยกลายเป็นบุญเป็นเทวดาไป ถ้าหากว่า เอาตัวของเราเนี่ย ไปคิดว่าเขามาทำบุญเราก็ไปเที่ยวคอยคิดยักยอก ไม่ยักยอกคนเขาทำบุญกัน ตัวเองก็เลยกลาย ไม่ได้เป็นเทวดาแล้ว กลายเป็นเปรต เมื่อเวลาที่ เราไปทำผิดที่เรียกว่าเป็นเปรตนะ มันไม่ใช่ ชาติเดียวมันหลายร้อยชาติหลายพันชาติ ยกตัวอย่าง พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน สมัยนั้นท่านก็รวมกัน เป็นญาติ เมื่อรวมกันเป็นญาติก็ไม่มีคนทำงาน เขาก็ไปบอก ให้ ลูกน้อง ละ ก็หมายว่าข้าราชการ มาทำงานแทน ท่านก็ไปบวช แล้วท่านก็เอาเงิน ฝากไว้ที่คณะกรรมการ พวกนั้นพวก ของพระเจ้าพิมพิสารสั่งไว้ พระเจ้าพิมพิสารก็ทำตามคำสั่งตั้งแต่ครั้งแรก พอนานไปนานไปทำกับข้าว น่ากลัวมันจะอร่อยทำสุกี้ยากี้ด้วย ทำขนมลอดช่องก็ได้ แล้วก็เด็กๆเนี่ยมันทนไม่ไหว มันอยากจะกินแต่ยังไม่ได้ทันถวายพระ เพราะว่าของนี้มันเป็นของสงฆ์ พระเจ้าแผ่นดินเขาอุทิศเงินจำนวนนี้ให้แก่สงฆ์ เมื่อกินมันก็เป็นเปรตไม่ได้เป็นเปรตกันหมดเลยทีนี้ ค่ำคืนวันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารนอนฝันไป บอกว่ามีเปรตมาขอส่วนบุญ พระเจ้าพิมพิสารก็ตกใจตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พวกญาติพี่น้องของผม ทำไมมันเป็นเปรตกันไปหมดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า พวกนี้มันล่วงละเมิด ของเขาจะถวายพระแต่ไปกินซะก่อน ก็เลยกลายเป็น เอาของที่เขาไม่ได้ให้เป็นอาการขโมย ก็กลายเป็นเปรตเป็นหมู่เป็นพวก เห็นพระเจ้าพิมพิสาร ได้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าได้บุญเยอะแล้ว ก็อยากจะมาขอส่วนบุญ มาทางไหนไม่ได้ก็มาทางฝัน มาถึงก็ฝัน ว่าพระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญแล้วไม่กรวดน้ำ เพราะฉะนั้นจะต้องหลอกพระเจ้าพิมพิสารให้กลัว ในที่สุดพระเจ้าพิมพิสารก็แนะให้ว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็สร้างบุญขึ้นมากองหนึ่ง ถวายอาหารบิณฑบาตภิกษุสงฆ์ และถวายผ้าจีวรผ้าอะไรให้แก่พระภิกษุสงฆ์ พออุทิศขึ้นไป รุ่งอีกขึ้นอีกวันเดียวเท่านั้น พวกเปรตก็กลายเป็นเทพ ไม่ต้องไป เดือดร้อนอีกต่อไปอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวของคนเราเนี่ย สามารถที่จะ บันดาลให้เป็นไปได้ ให้เป็นเทวดาก็ได้ ให้เป็นเปรตก็ได้ให้เป็นยักษ์ก็ได้ ให้เป็นสุนัขสุกรก็ได้ อย่างที่เคยเล่าให้โยมฟังอยู่บ่อยๆว่า มีครอบครัวหนึ่ง เกิดอหิวาตกโรค ก็ตายกันหมด อหิวาลงมาแล้วก็ตายกันหมด ยังเหลืออยู่ คือ ยังเหลืออยู่ที่มี บุญ ยังมีบุญอยู่จำนวนหนึ่ง ก็บอกว่าพวกเราได้สร้างบาปมาแล้ว เราก็จะต้องสร้างบุญบ้างเขาก็เลยพากันสร้างบุญ ในที่สุดเขาก็พ้นจากทุกข์นั้นไป เพราะฉะนั้น การมาทำบุญทำความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสมาธิ เป็นการทำที่ ดีที่สุดทำบุญที่สบายที่สุด นั่งสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตัก หลับตา5 นาที10 นาทีชั่วโมงหนึ่ง หรือเท่าไรก็ได้ ส่วนนั้นก็เป็นส่วนที่ สนับสนุน ให้พวกเรา แม้ว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็บริสุทธิ์ แม้ว่าจะเกิดเป็นเทวดาก็เป็นที่ อยู่วิมานที่สวยที่สุดกว่าเขา อะไรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอุบาสกอุบาสิกา อุบาสกคือ ผู้ชายที่มาปฏิบัติธรรมะ อุบาสิกาก็คือผู้หญิงที่มาปฏิบัติธรรมะ ล้วนแล้วแต่ มาสร้าง หมู่ สร้างคณะสร้างความดี มันก็กลายเป็นสว่าสมัย เทวดาจึงเยอะนัก ก็เพราะว่าเขาสร้างบุญสร้างกุศลกัน ก็เกิดเป็นเทวดาก็ถูกต้องแล้ว ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่ามนุษย์สังเทหัง เทวกายังปุเรสามิติ พวกที่เขาทำบุญทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อละโลกนี้ไปกายเขาก็จะกลับกลายเป็นกายเทพ ไม่เป็นอย่างนี้เรียกว่ามีความสุขมากกว่านี้อีกเยอะ ความสุขเหล่านี้ จะหาได้เฉพาะตัวเราเอง หรือเราอนุโมทนาส่วนกุศล คนอื่นก็ได้ และการทำสมาธิแป๊บเดียว ก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงพากันภาคภูมิใจว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนานี้ เรามีเหมือนกันก็ว่า มี แสงไฟ เราสะสมแสงไฟไว้ ได้เยอะ เมื่อต้องการอยากจะเปิด เราก็กดเพียงแค่กดสวิตช์ แสงไฟมันก็ออกแล้ว หรือเรามีเงินไปฝากธนาคาร เมื่อเราไปเซ็นชื่อเอาเท่าไรก็ได้เป็นสิทธิ อย่างนี้เป็นต้น เช่นเดียวกัน ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ท่านว่าอย่างนั้นเป็นการถูกต้อง ถูก ที่สุดที่ว่า เมื่อ เราได้บุญกุศลมาแล้ว ไม่ใช่ว่าได้แล้วก็แล้วกัน เรายังแผ่ส่วนกุศลเหล่านี้ ไปยังพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาญาติกาทั้งหลาย ได้หมด เพราะการที่เราได้สะสมบุญไว้ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อขออนุโมทนา แก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้เสียสละเวลามีค่า มาฟังพระธรรมเทศนา ขอให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ด้วยกันทั้งสิ้นเถิด